ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง kwangtarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นดวงความรักแบบรายธาตุค่ะ จะเป็นของชาวธาตุน้ำนะคะ ธาตุน้ำก็มีราศีมีน ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีพิจิกค่ะ สามารถดูวันที่แล้วก็เช็คราศีได้ด้านล่างนะคะ เป็นการนับแบบตะวันตกค่ะ ในคลิปนี้เนี่ยจะเป็นรันดอมนะคะ ในหัวข้อที่ว่าเขาหายไปเขาจะกลับมาไหมนะคะก็เป็นคลิปแบบ Timeless ค่ะ ก็คือดูเมื่อไหร่ก็จะเป็นคำทำนายในช่วงระยะเวลานั้นๆนะคะ ดวงในรวมนะคะ ไม่ได้อ้างอิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดังนั้นอาจจะมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็เป็นไปได้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ส่วนท่านใดที่สนใจอยากมาเช็คดวงกับกวางนะคะ ก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ กวางใส่ลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์แล้วนะคะวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันดูเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดปัญหากันก่อนนะคะ ว่ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้น ทำไมเขาถึงได้หายไปนะคะ แล้วเดี๋ยวในช่วงหลังเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันค่ะว่าเขาจะกลับมาไหม และเขารู้สึกอย่างไร คิดอย่างไรกับคุณบ้างนะคะ กวางจะพยายามทำคลิปนี้ให้กระชับนะคะ ไม่ยาวมากค่ะเอามาดูกันค่ะ ใบแรกนะ ใบแรกก็เป็น10เหรียญนะคะกวางคิดว่าเป้าหมายของคุณกับเขาเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ เป้าหมายอย่างเช่น เป็นครอบครัวกันอะไรแบบนี้นะคะ ย้ายมาอยู่ด้วยกันอะไรแบบนี้ ซึ่งตัวเขาเองเนี่ยเขาอาจจะยังไม่พร้อมก็ได้นะคะ ต่อมาค่ะ มีไพ่ The Lover นะคะ กวางคิดว่าความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันมีตัวเลือกเข้ามาแหละ นะ คุณอาจจะเป็นตัวเลือกทางเลือกของเขาก็ได้นะคะ หรือว่าตัวเขาอาจจะเป็นตัวเลือกทางเลือกของคุณก็ได้ค่ะ ว่าแต่ว่าก็คือความรักความสัมพันธ์เนี้ยมันมีหลายคนเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ แล้วเขาก็ ไม่แสดงความชัดเจนสักทีนะคะ ต่อมาค่ะ มีไพ่1เหรียญค่ะ เห็นไหมไม่แสดงความชัดเจนทุกอย่างช้าๆนะคะ บอกว่าเดี๋ยวชัดเจนแต่ก็ยังคงช้าอยู่นะคะโอเค อาทิตย์หน้าเดี๋ยวเราไปเจอเพื่อนกันนะ ไปเจอเพื่อนเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทำไปทำมา อาทิตย์หน้าเดือนหน้าก็ยังไม่เกิดขึ้นสักทีนะคะนะละล้าละลังอยู่แบบนี้นะคะ มาดูกันต่อนะคะว่ามีอะไรอีกบ้างนะคะ มีไพ่ เด็กถือดาบนะคะกวางคิดว่า เด็กถือดาบเนี่ยมันเป็นความขี้หึง ความเอาแต่ใจ ความระแวงนะคะ อันเนี้ยมันอาจจะเกิดขึ้นได้ทั้งสองฝ่าย นะคะ การที่เขาหายไปก็อาจจะเป็นว่าตัวคุณเนี่ยคอยตามมากเกินไประแวงมากเกินไปนะคะ หรืออาจจะเป็นตัวเขาก็ได้ที่แบบว่าเอาแต่ใจจนเรารู้สึกรับไม่ได้เราก็ทำให้ทะเลาะกันนะ ทะเลาะเล็กทะเลาะน้อยก็กลายเป็นแบบเรื่องใหญ่เรื่องโตขึ้นมานะคะกวางขออีกนิดนึงนะคะ มีไพ่ Chariot ค่ะ ไพ่ Chariot เนี่ยแสดงถึงความต่างนะคะ คุณกับเขาเนี่ยมันมีความต่างกันค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะทัศนคตินะคะ ความคิดเห็นหรืออะไรเงี้ย แต่ถ้าต่างแล้วพยายามที่ blend in เข้าหากัน มันก็โอเค แต่ถ้าต่างแล้วก็รู้สึกว่า เฮ้ยเป็นอะไร ทำไมถึงต้องคิดแบบเนี้ย โง่หรือเปล่า หรืออะไรเงี้ย มันมีการแดกดันอะไรแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ย มันก็อยู่ด้วยกันยาก อยู่ไม่ค่อยรอดนะคะ และอีกอย่างไพ่ใบนี้นะคะ เป็นไพ่ใบสรุปที่ดีมากเลยค่ะ ขี่จักรยาน นะ ณ ตอนนี้ดูเหมือนเขาหายไปละจริงๆนะคะ มุ่งมั่นจะไปข้างหน้าเลยนะคะ อ่ะ คราวนี้เดี๋ยวเรา มาดูกันค่ะว่าที่เขาหายไปเนี่ย เขาจะกลับมาไหมนะคะ กวางขอสับไพ่แป๊บหนึ่งนะคะ ขอดูหน่อยค่ะว่าที่เขาหายไปนะคะ เขาจะกลับมาไหม ใบแรกค่ะ Two of Wands ค่ะ ไม่ใช่ว่าเขา มันไม่เชิงไพ่ใบนี้มันไม่เชิงว่าจะไม่กลับเลยนะ เขากำลังคิดและไต่ตองอยู่ อาจจะคิดถึงเรื่องราวที่ผ่านมานะคะ หรือรอจังหวะเวลาให้คุณเข้าไปคุย แล้วก็ทำให้อะไรอะไรที่มันดีมากขึ้นก็ได้ นะคะ มันเป็นไพ่ถึงการตัดสินใจซะมากกว่านะคะ แล้วก็รอช่วงระยะเวลา นะ บางคนอาจจะเรื่องเพิ่งเกิดนะ อาจจะเกิดเมื่อคืนใช่ไหม เขาก็คงยังรออยู่อะไรอย่างเงี้ย ยังคงขอ รอให้เรื่องมันซาซาก่อนเลยแบบนี้ก็ได้นะคะ ต่อมาค่ะ มีไพ่2เหรียญ 2ไม้2เหรียญ ต้องมีกลับแล้วล่ะอย่างเงี้ยนะ <laughs> 2เหรียญนะคะ เขาก็อยากที่จะกลับมาค่ะ อยากที่จะกลับมา แต่ว่ามันมี2ไม้มาด้วย ด้วยความกลัวค่ะคุณขา กลัวว่ามันจะเกิดเหตุการณ์เดิมๆ ดังนั้นค่ะ เวลาที่เขากลับมาค่ะ เราอย่าวี้ดแตกนะ อย่าดราม่าใส่เขานะคะ เราก็อาจจะต้องแบบว่า พูดจาดีๆอะไรกับเขานะคะ เพื่อที่จะทำให้ความรักความสัมพันธ์นี้มันไหลไป โฟลว์ไปแบบนี้นะคะ แน่นอนค่ะ 2เหรียญมีการกลับมานะคะ กวางขอต่อนิดนึงนะคะ Empress ค่ะ เข้ามาครั้งนี้นะคะ จริงจังด้วยนะจ๊ะ จริงๆไม่ไก่กาค่ะ เพราะว่ามันเป็นไพ่ Empress นะคะ ถ้านะ ก่อนหน้านี้อะค่ะ ที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ กวางคิดว่าเขาก็เลือกคุณนะ เขาก็เลือกคุณแล้วเขาก็อยากทำให้มันชัดเจน เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ลูกรอขนม อ่ะ นี่ลูก อ่ะ ลูกรอขนม นั่งรอขนม อ่ะ ก็คือเขาก็อยากจะทำให้มันชัดเจนนะคะ คุณขา อย่าลืมดูโฆษณาให้กวางด้วยนะคะนะ จะได้เป็นค่าขนมให้เจ้าน้องกี้มันนะ ต่อมาค่ะ บรูมค่ะ บรูม มันเป็นไพ่ Oracle จริงๆแล้วไพ่ใบนี้ไม่ใช่ไพ่ทาโร่แต่เป็นไพ่เสริมขึ้นมา แต่ว่ามันมีความหมายว่า เราควรจะเก็บกวาดบ้านให้เรียบร้อยได้แล้ว เตรียมตัวค่ะ เตรียมตัวรับเขาเข้ามาในบ้านอีกครั้งหนึ่งนะคะ โอ้ มันก็เป็นอะไรที่ดีนะ ใครที่บ้านสกปรกสกปรกแต่เทวดาไม่มาอยู่นะ แฟนเฟิร์นก็ไม่อยากจะมาอยู่อะเนาะ นะ อ่ะ เราก็ต้องทำบ้านให้เรียบร้อยนะคะ คุณกี้ขาลูก ลูกอย่าไอ้นี่สิคะหม่ามี้ทำงานอยู่ ต่อมานะคะ มีไพ่2ดาบค่ะ คนเนี้ยจะมีความคิดอยู่ตลอดเวลาเลย คิดว่าจะไปดีไม่ไปดี จะจบดีไม่จบดี จะกลับมาหาคุณดีไม่หาคุณดี เขาจะมีความคิดแบบนี้ตลอดเลยค่ะ เราอย่าไปให้เวลา เราอย่าไปให้เวลาในการคิดเยอะคิดมากของเขา เราประเคนเข้าไปค่ะ เราประเคนเข้าไปชวนเขาคุยค่ะ จัดจานจัดอาหารจานใหญ่ๆนะคะ หรืออะไรก็ได้ไม่ต้องให้เขาคิดค่ะ นะ ไม่ต้องให้เขาคิด ชั่งใจเลยแบบเนี้ย เก็ตใช่ปะ เข้าใจเนาะ <laughs> เสิร์ฟเข้าไปค่ะ เสิร์ฟ ไม่ต้องให้เขาคิด ไม่ต้องให้เขาอะไรมากมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กี้ เอ๊ะ อ่ะ ต่อมานะคะ เอาเป็นว่าความสัมพันธ์เนี่ยเขาจะกลับมาแล้วกัน กวางขอความคิดของเขาอีกนิดนึงแล้วกันนะ เดี๋ยวเราจะโบกมือลากันนะคะ ความคิดของเขา Queen of Cup ค่ะ คุณยังเป็น Queen of Cup ของเขาอยู่เสมอ คุณยังเป็นคนที่ใช่สำหรับเขา ปลอบประโลมได้เสมอ Queen เนี่ย เดี๋ยวกวางขออธิบายตรงนี้ก่อน Queen ไม่จำเป็นที่ต้องเป็นผู้หญิง ให้คุณแค่ใส่ตัวคุณเนี่ยแทนเข้าไปนะคะ คุณเป็นคนที่เขาพึ่งพาได้ โอเค นะ นะ คุณเป็นคนที่ใจเย็นนะคะ แล้วก็ คุณคนเดียวเท่านั้นที่มีความรักให้เขาเต็มเปี่ยมนะคะ ต่อมาค่ะ King of Pentacles ค่ะ แถมดูแลเรื่องการเงินด้วยหรือเปล่าเอ่ย โอ้โห ใจป่าใจป้ำมากเลยนะ นะคะ หรือไม่นะคะ ในความคิดของเขาตรงเนี้ย เขาก็ต้องการที่จะดูแลคุณค่ะ คุณดูแลเขามามากพอละ ตัวเขาเองก็อยากดูแลคุณเช่นเดียวกันนะคะ ขออีกหนึ่งใบนะคะ เขาบอกว่า Nine of Wands ค่ะ เขาพยายามทำให้ความสัมพันธ์นี้ มันดีมากขึ้นนะคะ แต่ว่าดูรูปนี้สิ เหมือนแบบว่า แอบเข้ามาบ้านคุณเลยนะคะ เอาเป็นว่าความสัมพันธ์นี้จะไปในทิศทางที่ดีละกันนะจ๊ะ เดี๋ยวกวางขอ ให้ข้อความหน่อยละกัน อ่ะ มาดูกันใบแรกนะคะ ไพ่ข้อความเขาบอกว่า ถ้าเกิดว่า เนี่ยความรักของเราสองคนเนี่ย มันแบบ meant to be นะ มันเกิดมาเพื่อกันและกันนะ ถ้ามันไม่ได้เกิดมาเพื่อกันและกันน่ะ คุณคิดว่าเราจะเป็นยังไง ดังนั้นน่ะ มันมีแค่ choice เดียวเท่านั้น คือเราเกิดมาเพื่อกันและกันเท่านั้น นะคะ ต่อมาค่ะ อ้าว ทำไมกลับด้านหรือเปล่า อ่ะ อีกอันนึงนะคะ เขาบอกว่า มันมีบางอย่างเนี่ยค่ะ ที่มันขาดหายไปนะคะ เขาไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่ว่าเขาอะเสียใจจริงๆนะ จริงๆนะ กวางคิดว่าอารมณ์แบบนี้มันก็มีนะ กวางคิดว่าทุกๆคนเคยมี อย่างถ้าเกิดว่าเราคบกันมานานๆแล้วอะ ความรักมันเปลี่ยนเป็นความเคยชินใช่ไหม สิ่งที่มันหายไปก็คือความหวาน คือความเอาใจใส่นั่นเอง ใช่ไหมคะ นะ ลองคิดดูนะ ต่อมานะคะ กวางขอใบสุดท้ายค่ะ เขาบอกว่าการที่ได้เจอคุณในครั้งนี้มันทำให้เขาแบบตื่นเต้นมากมายเลยนะคะ อ่ะ จบแล้วนะคะ ความรักของชาวธาตุน้ำนะคะ แบบ Timeless ค่ะ แล้วก็ในหัวข้อ Random นะคะ ใครที่ชอบหัวข้อแบบนี้อีกก็สามารถคอมเมนต์มาได้ หรือว่าจะหัวข้ออะไร เดี๋ยวกวางก็จะพยายามที่จะค้นคว้าแล้วก็ทำให้นะคะ วันนี้กวางขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย